ขณะนี้ มนุษย์เราสับสนใช่ไหม อาจารย์ก็สับสนนะ สับสนแต่อาจารย์ไม่ทุกข์ไง อาจารย์ไม่ทุกข์แล้วก็จะไม่ทุกข์กับเรื่องพวกนี้ด้วย เพราะว่าสำหรับอาจารย์นะคะอาจารย์เนี่ยสามารถที่จะมองทะลุได้ว่าทุกอย่างมันเป็นมายาเนี่ยยังไง เข้าใจไหม รู้ถึงสรรพคุณเนี่ยของ ของสภาวะศูนย์อย่าง ว่าเจ๋งแค่ไหนสุดยอดแค่ไหน เจ๋งแค่ไหนสุดยอดแค่ไหน ว่า รู้ว่ามันจะช่วยมนุษย์เนี่ยยังไงได้ ทุกอย่างที่อาจารย์พูดไปทั้งหมดผ่านช่องนี้ ใครที่เพิ่งมานะคะ ฟังให้ดี นะคะ ให้รู้ว่า ข้อมูลพวกนี้ที่อาจารย์เอามาแชร์กับพวกเรา มันยิ่งกลับมาเสริมความสำคัญ ของการฝึกสติปัฏฐานหรือสติปัฏฐาน หรือวิปัสสนา หรือพาตัวใจกลับบ้าน เพื่อเราจะได้สามารถเอานิพพานเป็นที่พึ่งได้อย่างแท้จริง คือยิ่งข้อมูลพวกนี้นะคะยิ่งเราเจาะเข้าไปเราคิดว่าโอ้เปิดประตูให้เราละ เดินเข้าไปเจออีกประตูหนึ่งเปิดอีกเจออีกประตูเจออีกประตู อากุลิมาเตอากุลิมาเต อากุลิมาเตเนี่ยจะเรื่องศูนย์ยังก็ได้ อาจจะมีอาจจะอาจจะมี missing link อะไรที่เขาเขาก็หาคำตอบไม่ได้พวกแอสเท็ก แต่พอมาเจอภาพพวกนี้เขาปิ๊งเลยอากุลิมาเตแล้วก็มีความสุขมากเต้น ยิ้มหัวเราะร้องไห้ด้วยความสุข I don't know แต่สำหรับอาจารย์แล้ว อาจารย์ไม่มีปัญหาเลย กับคำถามพวกนั้น นะคะ แล้วในที่สุด สิ่งต่างๆเหล่านั้นประตูเหล่านั้นล้วนพา พวกเราเนี่ยมาสู่ ความสำคัญ ของสภาวะนิพพาน ตรงนี้อาจารย์เข้าใจพระพุทธเจ้าแหละว่า ทำไมพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าอย่าไปยุ่งกับพวกอจินไตยทั้งหลาย อย่าไปยุ่ง แต่อาจารย์ก็เข้าไปยุ่งแล้ว แต่ยุ่งอย่างมี ยุ่งอย่างมี มีเทคนิค ไม่ได้ยุ่งอย่างมั่ว ยุ่ง ยังมีสไตล์ ที่จะพาเรากลับมาสู่นิพพาน เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยกินนี้เนี่ยเพิ่ง เข้าใจ ว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงบอกอย่าไปเก็บใบไม้ในป่า เพราะในที่สุดโอเค thank you เพราะในที่สุดยังคงพาเรากลับมานิพพาน คือให้ยุ่งแต่ให้รู้แต่เรื่องนิพพาน แต่สาเหตุที่ต้องยุ่งที่กินนี่ท่านก็เข้าเข้ามาบอกนะสาเหตุที่ต้องยุ่งเพราะ ความรู้ของยุคนี้มีแต่เรื่องใบไม้ในป่า คือคุณจะไม่สามารถที่จะปลดแอกมนุษยชาติได้ถ้าคุณไม่แตะเรื่องมนุษย์ต่างดาว ไม่แตะเรื่องใบไม้ในป่า เห็นไหมพระเจ้ายังพูดเรื่องนาค เรื่องยักษ์พวกนาคพวกยักษ์พวกนี้ พวกมังกรพวกนี้ท่านก็ยังพูด แต่ไม่มีรายละเอียดไง ฉะนั้นเราจำเป็นต้องพูดนี่คือสาเหตุเพราะว่ายุคสมัยเนี่ยมันไปของมันฉะนั้นพวก Ascended Master ทั้งหลายที่มา channel รวมทั้ง ท่านเหล่าจื้อด้วยก็ยังต้องพูดเรื่องร่วมสมัย ซึ่งเป็นเรื่องใบไม้ในป่า ฉะนั้นใครจะมาด่าอาจารย์คือคุณก็ด่าไปว่าเนี่ยไม่ได้อยู่กับตัวเองคืออาจารย์เนี่ยเพราะอยู่กับตัวเองเนี่ยได้ไงอาจารย์ถึงไปเก็บใบไม้ในป่าเนี่ยได้ คุณต้องฟัง ผู้หญิงคนนี้เนี่ยให้เข้าใจเนี่ยแบบเต็มที่ก่อนนะก่อนคุณก่อนที่จะมาวิจารณ์ แบบอะไรก็ไม่รู้ แต่อยากไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นปัญหาคุณไม่ต้องห่วงอาจารย์ไม่เป็นปัญหาหรอก เข้าใจไหมนะคะ แต่กลับมาเนี่ยซ้ำอีกนะคะว่าทุกอย่างที่อาจารย์เนี่ยบอกกับพวกเรานะคะมันยิ่งล้วนเนี่ยนะกลับมาให้เห็นความสำคัญเนี่ยของเรื่องนิพพาน แล้วมันจริงจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรจริงคุณ ทุกอย่างอ่ะเรากำลังอยู่ในโลกมายาโลกเมทริกซ์มีสิ่งเดียวที่จริง มีสิ่งเดียวที่จริง สิ่งที่จริงๆนั้นคือนิพพาน ซึ่งมันไม่มีอะไรเป็นรูปธรรม ซึ่งทุกคนจะต้องเข้าไปหาเนี่ยด้วยตัวเอง ทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าไปหาด้วยตัวเองแล้วความ โชคดีมหาศาลหรือว่าความมีบุญบารมีมหาศาลเนี่ยของพวกเรา นะคะโดยเฉพาะกลุ่มลูกศิษย์เนี่ยของอาจารย์เนี่ยนะคะที่มารู้เรื่องนิพพานแล้วเนี่ยคืออย่างนี้ว่า มีพระเจ้าเนี่ยเท่านั้นที่ที่ ที่วาง หนึ่งสองสามสี่คือสติปัฏฐานสี่เนี่ยให้กับเรา เดินตามอย่างนี้เดินอย่างนี้เดินอย่างนี้มหาสติปัฏฐานสูตรคือทางสายเอกทางสายตรงที่จะพาเราไปนิพพานโอ้โหนี่สุดยอดพระคริสต์ท่านไม่ได้ทำ พระคริสต์ท่านบอกให้เนี่ยรัก ศัตรูเหมือนกับรักตัวเองรักเพื่อนบ้านปากปลาร้าเหมือนกับรักตัวเองซึ่งเราทำไม่ได้ในภาคปฏิบัติเราทำไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยที่คุณปีเตอร์นะคะสัมภาษณ์อาจารย์นะคะอันนั้นเขา base ที่เชียงใหม่นะคะคุณปีเตอร์ เขาเกิดที่เมืองไทยแต่ว่าก็ไป ศึกษาโตอะไรที่อเมริกาแล้วก็ทั่วไปทั่วแล้วก็กลับมา อยู่ที่เชียงใหม่นะคะตอนนี้ก็ทำพวกพอดแคสต์นะคะ แล้ว ก็ก็คุยกันเนี่ยเรื่องนี้นะคะอาจารย์ถึงพูดว่าแม้ถ้าเอาพระคริสต์นะกับพระพุทธเนี่ยนะคะมารวมกันโอ้โหสุดยอดเลย เรื่องความรักไม่มีเงื่อนไขเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่จริงเนี่ยทำได้เพียงแต่ว่าวิธีการอยู่ที่พระพุทธเจ้าในเรื่องสติปัฏฐาน เข้าใจไหมฉะนั้นที่อาจารย์เนี่ยยกตัวอย่างเมื่อวานนี้นะคะว่าถ้าเรามีลูกสาวแล้ว เขามาข่มขืนลูกสาวเราไม่ได้ข่มขืนอย่างเดียวฆ่าทิ้งด้วยอ่ะเอาขึ้นเข้าขึ้นศาล นะคะวันที่จะไปติดคุกนะคะขอขมาขออโหสิกรรม นะคะ ขออโหสิเนี่ยจากพ่อแม่ของผู้หญิง คนเดินถนนทั่วไปจะไม่มีทาง ที่จะ ให้อภัย กับคนที่ข่มขืนลูกสาวเราแล้วก็ฆ่าลูกเราไม่มีทาง ฉะนั้นตรงนี้ unconditional love love อย่างไม่มีเงื่อนไขของพระคริสต์มันทำไม่ได้ ไม่มีทาง แต่มีคนทำได้ มีมีคนที่เขาทำได้ที่อาจารย์เคยพูดไปแล้วที่เขาลูกชายเขาถูกฆ่าหรือยังไง แล้วคนที่เขาฆ่านะคะมาขอโทษ แล้วพ่อเนี่ยเขากอดเลย เขาบอกเธอทำไปเนี่ยโดยที่เธอไม่รู้ว่าเธอทำอะไรไป กอดร้องไห้กัน ตรงนี้เขาไม่รู้ว่าเขาเขาฝึกหรือเปล่าสติปัฏฐาน แต่ตรงนี้เนี่ยมันก็เรียกว่าน้อยน้อยมากด้วยนะคะแต่อาจารย์ต้องการเนี่ยย้ำให้พวกเราเนี่ยรู้ว่าถ้าคุณฝึกสติปัฏฐาน ถ้าคุณฝึกสติปัฏฐานสี่ นะคะ สาเหตุที่เราเนี่ยนะคะ รักคนศัตรูของเราเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าเจอรี่สามตัวนี้หรือเจอรี่ทั้งกองทัพไม่ยอมให้เรา นะคะงับตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของเราไม่ยอมให้เราตรงนี้เป็นอิสระที่จะรักได้อย่างไม่มีเงื่อนไขฉะนั้นพระเจ้าก็เลยให้สติปัฏฐานสี่ ทำเนี่ยแมวตัวใจตัวนี้ให้แข็งแกร่ง ทำให้แข็งแกร่ง นะคะให้แมวตัวใจอาจารย์เจอละอยู่ในกระเป๋าที่หิ้วไป ที่วัด ทำแมวตัวนี้เนี่ยให้แข็งแกร่งแมวตัวใจให้แข็งแกร่ง แล้วตรงนี้เนี่ยก็คือก็คือ ศัตรูของเรา นะคะที่มางับเราพอตัวใจตัวนี้แข็งแกร่งเนี่ยตัวนี้ไม่ว่าจะใหญ่ มากแค่ไหนก็สามารถดีดทิ้ง สร้างอิสรภาพให้กับตัวนี้ พอตัวนี้เนี่ยมีอิสรภาพเนี่ยจากเจ้าเจอรี่ตรงนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะให้อภัยศัตรูได้ แต่ไม่ได้ต้องไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าฉันรักเธอ I love you ไม่ใช่ เพียงแต่ว่าข้างในของคุณไม่มีความ เกลียดชัง ไม่มีความเครียดแค้น ไม่เกลียดชังไม่เครียดแค้น อโหสิให้แต่ไม่มีความรู้สึกฉันต้องรักเธอแบบรักลูกเราอะไรอย่างนี้ไม่มี เพียงแต่ไม่เกลียดเธอตรงนี้แหละคือ unconditional love แล้วคุณต้องรู้ เห็นไหมเรื่องนี้ยังต้องอธิบายกันเนี่ย นะคะฉะนั้นฉะนั้นหลังจากที่ที่ interview นะคะกับ ปีเตอร์เนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยอาจารย์ก็ เดี๋ยวจะต้องคุยกับลูกปัดนะคะ อาจารย์เนี่ย คงต้องเริ่มดูแล คนที่ไม่รู้ภาษาไทย มากขึ้น มากขึ้นซึ่งอาจารย์กับลูกปัดเนี่ยสามารถทำงานนี้เนี่ยได้ทำเนี่ยแบบคลิปสั้นๆตอบคำถามอะไรต่ออะไรพวกนี้เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ขาดแคลนนะคะก็คือครูบาอาจารย์ที่สามารถ ขีดเส้นใต้กากบาทให้กับสภาวะนิพพานพระเจ้าซอส เราเอาสามคำนี้ นิพพานพระเจ้าซอสศูนย์ยังนี่แหละตัวนี้ นะคะ the void เนี่ยตัวนี้ ซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่เป็นรูปธรรมอันนี้แค่เอาให้ดูอย่างนี้แค่ดู ให้พอมีไอเดียแต่มันไม่มีรูปธรรมเลยอ่ะ ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย อาจารย์เนี่ยค่อยๆรู้ชัดเจนมากขึ้นว่าอาจารย์เนี่ยนะคะ ถูกส่งมาทำงานอันนี้ ถูกส่งมาทำงานนี้หรือ soul plan ของตัวเองที่มาทำงานอันนี้ คือมาขีดเส้นใต้กากบาทให้คนรู้จักสภาวะของซอส ของนิพพานของพระเจ้าที่มันชัดเจน ด้วยวิธีการที่ก็ชัดเจนคือของพระพุทธเจ้าฉะนั้นยังต้องเอาความรู้ของพระพุทธเจ้านะคะมาแจกแจงมาเจียระไน นะคะให้มันชัดเจนสำหรับคนในโลกนี้ เพราะคนพูดท่านเหล่าจื้อก็บอกให้เราไปทำสมาธินะคะแม้กระทั่งพวก reptilian <laughs> ดูไกลอะนะคะ remote viewing ก็ยังบอกว่าพวก you calm down ไปทำสมาธิมากขึ้นเพราะพวก you หัวฟู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีแต่อย่างนี้อย่างนี้เราถึงคุมพวก you เนี่ยได้ไง ก็จะไปไปทำสมาธิไป calm down calm down ยังไงก็ต้องทำสมาธิอ่ะ ซึ่งคนที่บอกให้เราทำสมาธิมันก็เยอะแยะเต็มไปหมดน่ะ แต่พอหลับตาเนี่ยว่าเข้าไปดูข้างในนะคะส่วนมากก็แนะนำอย่างนี้ดูข้างในดูข้างในไปซองละ กุ๊กกูละ น่ารัก กุ๊กกูนี้ซื้อจากที่ป่าดำเนี่ยปีปีที่สองเมืองที่ไปที่ป่าดำ ที่พี่กุลเขา เอ่อ เชิญไปแล้วก็พาไปเที่ยวแถวป่าดำไม่ไม่ไม่ไกลจากบ้านเขาตอนแรกอาจารย์คิดว่ากุ๊กกูเนี่ยทำที่สวิตเซอร์แลนด์ที่ที่จริงอ่ะอยู่ตอนใต้ของเยอรมันป่าดำ ป่าดำเนี่ยดำก็เพราะว่า black เขาเรียก black forest เนี่ยคือต้นสนเนี่ยขึ้นสูงมาเยอะเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเนี่ยจนมันดำมืดเลย แล้วหมู่บ้านเล็กๆเมืองเล็กๆเนี่ยในป่าดำเนี่ยทำแต่พวกนาฬิกากุ๊กกูแต่อันนี้อาจารย์ใช้แบตเตอรี่ไม่ได้ใช้ที่ไข ไม่ที่ไขเนี่ยก็คือไอ้สองเนี่ยเนี่ยต้องดึงกันไม่เอายุ่งอันนี้หลายปีแล้วนะสิบปีละไปครั้งแรกสองศูนย์ศูนย์แปด สิบกว่าปีละก็ยังก็ยังกุ๊กกูได้แต่ตอนนี้ประตูเสีย ถ้าไม่เสียเนี่ยมันก็จะยื่นออกมากุ๊กกูแล้วก็เข้าไปยื่นออกมากุ๊กกูแล้วเข้าไปนี่ไม่ไม่เข้าละ เดี๋ยวต้องให้แบรี่ซ่อมแต่ไม่เป็นไรก็ยังกุ๊กกูให้เราได้อยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฉะนั้น ฉะนั้น อาจารย์เนี่ยคิดว่าต้องทำมากขึ้นนะคะที่จะมาแจกแจงมาเจรไนเนี่ยเรื่องของการทำสติปัฏฐานสี่เพราะมีแต่คนที่พูดให้เราเนี่ยนะคะเข้ามาหาตัวเองเข้ามาหาตัวเองแต่เข้ามาหาตัวเองนะคุณหลับตาแล้วคุณเจออะไร เจอแต่เจอรี่ เจอแต่เจอรี่แล้วพวกนี้มันเป็นนามธรรมทั้งนั้นเลยแล้วถ้าคนสอนนะไม่มาแจกแจงนะโอเคทำอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะ คุณดูเข้าไปข้างในจะเห็นอะไรล่ะ เห็นแต่พวกนี้อ่ะแล้วแม้กระทั่งเจอความว่างก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นนิพพานเป็นพระเจ้าแล้วก็ถึงบ้านแล้วเอาเป้ลงไม่ได้ เนี่ยตรงนี้อาจารย์ว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยใหญ่มากเลยในหมู่พวกนักจิตวิญญาณเนี่ยทั้งหลาย ที่ยังไม่มีใครอาจารย์ยังไม่ได้เจอนะที่พูดอย่างชัดเจนเนี่ย ที่สามารถขีดเส้นใต้กากบาทส่วนมากพูดอย่างหลวมๆทั้งนั้น ไปทำสมาธิ เข้าไปดูข้างใน แล้วก็อ้อมโอ้โห คือที่จริงนะแยกวิมุตติสุขกับกามสุขเนี่ย นะคะ ให้มันชัดเจนแค่นั้นเองอ่ะกามสุขกับวิมุตติสุขเนี่ย นะคะกินขนมเค้กกับเข้าห้องน้ำเนี่ยความสุขสองอย่าง แต่ส่วนมากเนี่ยพวกคนถามเรื่องกามสุขเขาอยากจะพูดเรื่องนี้ก็ต้องพูดอ้อมแบบอ้อมมากเลยอ่ะกว่าที่จะมาลงเรื่องกามสุขอ่ะซึ่งใจมันเสียเวลาจังเลย มันเสียเวลา นะคะอาจารย์จะมีวิธีการที่จะง่ายๆให้คนเนี่ยได้เอาเข้าไปง่ายๆฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์วันนี้วันนี้ลูกปัดไม่มานะคะเพราะว่าลูกปัดเนี่ยติดงาน นะคะติดงานก็เลยไม่ได้มาแต่ว่า ต้องคุยกันที่จะต้องทำรายการพวกนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นภาษาอังกฤษ ที่จะดูแลคนที่ไม่รู้ภาษาไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนของเรา คนในบ้านนี้ คนในบ้านนี้เพราะว่าไอ้กะละมังลูกนี้เนี่ยนะมันหนักหนาสากันมากเลย หนักหนาสากัน คือขอให้ เนี่ย เห็นลูกที่ต้องทำงานเนี่ยนะคะหาเงินแม้แม้แม้ทำงานกับองค์การกุศลเนี่ยมันก็ยังไม่พ้นของเรื่องความเครียด เพราะยังก็ยังไม่พ้นเรื่องของเจอรี่กิเลสของคนมันก็ยังอยู่ตรงนั้น ท่านทำให้ลูกเราเนี่ยนะเครียดมากเลยพอเครียดแล้วกันอะไรมันก็กระทบ สุขภาพร่างกาย เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปดูแลเรื่องนี้อีก โอเค it's okay อาจารย์ไหวค่ะอาจารย์ไหวถ้าไม่ไหวไม่ทำงานทำงานนี้ไม่ได้มันจะต้องรับศึกเนี่ยรอบด้านให้ได้ รับศึกรอบด้านให้ได้ คุณต้องดู ดู ความแข็งแกร่งอันนี้เนี่ยนะคะมันไม่ใช่มาง่ายๆแต่มันมาจากการลงทุน มันมาจากการลงทุนฉะนั้นคำถามที่คนชอบถามเข้าไปในอะไรต่ออะไรนะคะถามอาจารย์ว่าอาจารย์คนต้องทำยังไง นะเล่าเรื่องของตัวเองมาแล้วจะให้หนูทำยังไงที่จะแข็งแกร่งขึ้นให้หนูทำไงให้ผมทำไงที่จะแข็งแกร่งขึ้นคุณ คำตอบของอาจารย์มีอันเดียวเท่านั้น คุณต้องพยายามทำตัวใจของคุณให้แข็งแกร่ง โดยการเอาสติมาปักที่ฐาน โดยการพาตัวใจกลับบ้านให้วิตามินเจ้าแมวทอม ให้วิตามินแมวทอม แล้วคุณอย่าคาดหวังแบบ three in one อย่าไปคาดหวัง three in one อาจารย์เริ่มทำตั้งแต่อายุสิบเก้า ตอนนี้จะเจ็ดสิบแล้วค่ะ นะคะ จะเจ็ดสิบแล้ว อาจารย์ถึงมาทำงานนี้ได้มันไม่ได้มาง่ายๆคุณ ไม่ได้มาง่ายๆ แต่มันคุ้มกับการลงทุน ฉะนั้นคุณต้อง แหมคิดว่าอาจารย์สามารถให้ทิปอะไรง่ายๆคุณเข้าไปดูเนี่ยรอบอบรมเนี่ยแล้วก็การ จัดอบรมนะคะรุ่นที่สามที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้าน คุณมีโอกาสคุณไปไปนั่งห้องพระนั่น เพื่อคุณจะได้มีจุดเริ่มต้นในการปฏิบัติที่มันง่ายขึ้น คุณจำเป็นจะต้องมีพลังงานที่มันเหมาะสม แล้วห้องนั้นมันมีพลังงานที่ที่มันยิ่งใหญ่มากจากองค์พระที่ท่านเลือกมาอยู่ ท่านเลือกมาอยู่ห้องนั้นนะกับพวกเรานะคุณต้องรู้นะคะ นะคะองค์พระนั้นไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะคุณไม่มีใครมียี่สิบเก้าองค์นะคะมีแค่องค์นี้องค์เดียวที่สาธารณชนจะได้จะได้พบ พระพักตร์ นะคะเห็นพระพักตร์ที่ที่สุดยอดเนี่ยปางคันธาระ ที่อื่นเนี่ยอยู่ private ทั้งนั้นค่ะ private ทั้งนั้นเขาไม่ให้คนดู ไม่ให้คนเห็น ฉะนั้นมันไม่ใช่ง่ายๆสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย นะคะจนกระทั่งเนี่ยมา อยู่ที่ห้องอบรมอันนี้เนี่ยไม่ใช่บังเอิญ เป็นเรื่องเนี่ยจัดสรรเนี่ย ทั้งหมดเลย อาจารย์ถึงต้องการให้คุณไปนั่งห้องนั้นได้รับพลังงานนะพออาจารย์สอนเข้าไปเนี่ยคุณซาโตริได้เร็วเร็วเร็ว ทุกคนจะต้องเริ่มจากจุดนี้อาจารย์รู้หลายคนเนี่ยนะคะที่ฟังกันเยอะๆเยอะๆอะไรต่ออะไรเนี่ย มาเอาส่วนที่มัน สนุกอร่อยตื่นเต้นไปคุยต่อได้แต่พอมาสมาธิ ไปก่อน ไปก่อน นะเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยววันหน้าพรุ่งนี้ค่อยทำ อาจารย์ไม่สนับสนุนนะ การฟังตรงนี้คือการ ใช้อาจารย์ abuse ความรู้ของอาจารย์อาจารย์ให้ความรู้พวกนี้โดยไม่คิดอะไรทั้งสิ้นคุณจะติดกันเทศอาจารย์ไม่ติดนะไม่ว่ากัน ยังไงฉันก็ให้ ไม่ดูแล้วให้เท่าไหร่ให้เหมือนกันหมด ตรงนี้คือสปิริตของเรา ที่เราให้ พวกคุณก็ต้องทำหน้าที่เนี่ยของตัวเอง ช่วยในเรื่องโภคทรัพย์ ถ้าช่วยได้ช่วย ที่จะทำให้สถานที่นี้ สืบทอดงานต่อไปเนี่ยเหมือนกับพวกเนี่ยพวก time machine เนี่ย นะคะ time capsule นะ time capsule ที่เขาที่คนโบราณเขาทิ้งไว้ให้ นะ อาจารย์ก็กำลังทำงานอันนี้คือต้องการทิ้งสถาบันพาตัวใจกลับบ้าน ที่ศาลายามูลนิธิผัสสะบริสุทธิ์เนี่ยไว้ให้กับคนรุ่นหลัง นะคะแต่ตอนนี้อาจารย์ไม่มีเงิน เงินจะเอามาจากไหนก็ต้องมาจากพวกคุณเนี่ยแหละที่ยอมฟังอาจารย์ที่เชื่ออาจารย์ อันนี้อันหนึ่งที่คุณช่วยได้โภคทรัพย์ มีมากให้เยอะโยนไปแถวศาลายามีน้อยให้น้อย นะคะแล้วอาจารย์ยังเกรงใจพวกเราไม่ใช่ให้ฟรีๆอ่ะซื้อเป็นหนังสือไป ไม่ใช่ให้ฟรีๆก็ใช่ไหมไม่ต้องให้เงินกับอาจารย์ฟรีๆอ้าวแลกกับหนังสือไป แล้วความรู้พวกนี้เนี่ยคุณจะมาตีค่าบอกโอ้โหห้าร้อยแพงเกินไปต่อได้ไหมคุณอยากได้ฟรีเลยคุณเอาไปเลย แค่บอกทีมงาน หนูไม่มีเงินซื้อ ขอฟรีได้ไหมเอาไปเลย เอาไปเลย ใช่ไหมนะคะ เนี่ยเนี่ยพวกนี้ แล้วรายได้พวกนี้อาจารย์ก็เอามา ช่วย สร้างสถาบันอันนี้ แต่ถ้าคุณช่วยได้เยอะ โยนไปแถวศาลายา โยนไป คนไทยไม่ใช่ไม่มีเงินแล้วอาจารย์ต้องการแค่อีกสี่ล้านแค่นั้นเองสี่ห้าล้าน ตัวเลขสุดยังไม่รู้เท่าไหร่ ที่จะทำทั้งหมดให้มันเสร็จเลยพอทั้งหมดเนี่ยเสร็จเนี่ยนะบรรยากาศตรงนั้นมันจะดีมากต่อการอบรมธรรม ต่อการอบรมธรรมซึ่งอาจารย์ได้แต่หวังว่ามันจะส่งทอดไป แล้วความรู้ที่อาจารย์ยื่นให้พวกเราโดยเฉพาะเรื่องของ นิพพานังปรมังศูนย์อย่างคุณอย่าเอาตัวเงินเนี่ยนะคะมาติดฉลากว่าฉันให้อันนี้แล้วฉันขอซื้อความรู้ไม่ให้ ให้เป็นธรรมทาน นี่คือทานที่อาจารย์ให้เป็นธรรมทานให้ให้กับมนุษย์ทั้งโลกแต่ทีนี้อาจารย์เนี่ยต้องเริ่มคิดถึงเนี่ยคนในบ้านละ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่เขาไม่ได้เข้ามารับรู้ด้วย เดี๋ยวอาจารย์ต้องคุยกับลูกปัดนะคะฉะนั้นงานอาจารย์เนี่ยโหมันไม่หยุดเลยเดี๋ยวต้อง ทำอาหารเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวเอาต้องต้องไปหาแบรี่เพราะว่าสันติสุขก็ไม่ค่อยดีเอ็นดูก็ไม่ค่อยดี นะคะอาจารย์ต้องต้อง ขอตัวค่ะขอตัวแล้วเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะวันนี้แล้วก็วันอาทิตย์เราเจอกันอาจารย์ไม่ได้เข้าไปดูในเฟซเลยนะคะว่ามีใครมีคำถามอะไรต่ออะไรไหม คำถาม นะคะ อยากให้อาจารย์พูดถึงกับท่านเหลาจื้ออาจารย์พูดไปแล้วนะคะที่เหลาจื้อเนี่ยเป็นคลิปที่อยู่อยู่ เอ่ออยู่ช่วงแรกเลยเนี่ยอาจารย์พูดเรื่องท่านเหลาจื้อแล้วคงจะมาทีหลังนะเลยไม่ได้ไม่ได้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวไปไล่ดูคลิปนะคะ ไล่ดูคลิปค่ะวันนี้อาจารย์ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะทุกท่าน พาตัวใจกลับบ้านนะคะพาตัวใจกลับบ้าน ค่ะสวัสดีค่ะ